พาคุณผู้ชมไปที่ชลบุรีกันบ้างดีกว่านะคะ ที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ เขาเปิดจุดบริการบริการประชาชนในช่วงหยุดยาวนี้นะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยให้กับนักเดินทางค่ะ ที่ประตูตรวจสอบสองท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายวีรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะคะได้เปิดจุดบริการประชาชนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงหยุดยาวนี้เป็นกรณีพิเศษ โดยมีทางด้านคุณอภิชาติทองบางโปรงหัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยพร้อมด้วยว่าที่ร้อยเอกวิสูตรจันรมาศเจ้าหน้าที่บริหารทั่วไปหกแผนกรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะมาร่วมการเปิดจุดบริการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังบอกว่าตอนนี้มาก็มาให้กำลังใจนะพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ประจำจุดที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางในช่วงหยุดยาวแล้วก็ขอฝากความห่วงใยไปถึงประชาชนส่วนใหญ่ที่มักจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวส่งผลให้ช่วงนี้ปริมาณรถค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นขอให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทเมาไม่ขับคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกนิรภัยและพวกฝากเสริมนิดนึงตอนนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนเยอะนะคะก็ใจเย็นๆหลายคนใจร้อนขับรถไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าใช้ถนนร่วมกันต้องใจเย็นๆก่อน
ครับ ครับ
นอกจากนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังก็มีจุดพักเครื่องดื่มกาแฟห้องน้ำไว้คอยบริการนะคะที่ผ่านเข้าออกประตูตรวจสอบสองถ้าเกิดว่าใครที่จะขอความช่วยเหลือก็แวะได้ที่บริเวณนั้นค่ะ
นี้เป็นครั้งที่มีวันหยุดเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งวันทำให้มีวันหยุดเป็นหกวันนะครับเราก็ถือโอกาสนี้นะครับ ตั้งจุดบริการประชาชนในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเพื่อให้บริการกับประชาชนทุกๆคนนะครับให้มีความเดินทางด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยนะครับ กลับไปสู่ การเยี่ยมบ้านเกิดนะครับหรือผู้ที่ไม่ได้ทำงานก็ยังสามารถที่จะดำเนินการทำงานได้อย่างกระปี้กระเป๋าด้วยกาแฟของเรานะครับขอบคุณครับ